สิ้นลายเสือฝ้าย ตามคำทำนายหลวงพ่อคง พระอาจารย์ของขุนพันธ์ เสือฝ้ายมีชื่อจริงว่า ฝ้ายเพชรชนะ เป็นชาวอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นจอมโจรชื่อดังในแถบภาคกลาง หลังยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ร่วมสมัยกับเสือดำ เสือใบ เสือหวัด และเสือมเหสวน ได้รับสมญาว่า พ่อเสือบ้าง จอมพลเสือฝ้ายบ้าง ครูฝ้ายบ้าง ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นหัวหน้าขบวนการเสรีไทย ที่สุพรรณบุรี ปะทะกับกองทัพญี่ปุ่น จนได้รับฉายาว่า จอมพลฝ้าย เคยบวชเรียน แล้วสึกออกมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านท่าใหญ่ หมู่ที่ 7 ตำบลเดิมบาง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ถูกพิพากษาให้เป็นบุคคลอันตรายต่อชุมชนและรัฐ ฐานกระทำความผิดร้ายแรง ในข้อหาพาผู้ร้ายหลบหนี เพราะถูกใส่ร้าย โดนหลานเขย ซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับตำรวจ ต้องโทษทุกข์ทรมาน 8 ปี ในสถานกักขัง ซึ่งมีสภาพทรุดโทรม จากความผิดที่ไม่ได้ก่อ เจ้าตัวจึงประวารณาไว้ว่า เมื่อรัฐเล่นตลกกับข้า ข้าก็จะสร้างเสียงหัวเราะให้กับพวกมัน วิธีการปล้นของเสือฝ้าย เจตจำนง ผิดไปจากโจรปกติทั่วไป คือเสือฝ้ายกับพรรคพวก มิได้ชิงทรัพย์ เพื่อหยั่งชีพ โดยประทังให้ปัจจัยสี่ไม่ขาดแคลน เสือฝ้ายจงใจเล่นงานบรรดาเศรษฐี ผู้มีอำนาจในท้องถิ่นนั้นๆ โดยเฉพาะพวกแปดเปื้อนมลทิน กินข้าวเฉาโช ประเภทฉ้อโกง ขูดรีด และอาศัยอำนาจในการกระทำตัวเองร่ำรวย นี่คือเป้าหมายของเสือฝ้าย ด้วยเหตุนี้ คนยากจนหรือผู้ขัดสน ทรัพย์สินสุลิงคาร จึงรอดพ้นเงื้อมือของเสือฝ้าย หนำซ้ำยังจะได้ทรัพย์ อันเป็นผลพลอยได้อีกต่างหาก การกระทำของเสือฝ้าย ชาวบ้านถิ่นสุพรรณต่างพร้อมใจเป็นปราการด่านแรก เพื่อป้องกันเสือฝ้าย อาทิ การบิดเบียนข้อมูล หรือการให้การเท็จกับตำรวจ ให้ข้อมูลเสือฝ้าย เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของทางการ สำหรับชาวบ้าน เสือฝ้ายเปรียบเสมือนเป็นญาติในครอบครัวเดียวกัน กลุ่มเสือฝ้ายเป็นชุมโจรที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โจรเมืองไทย เพราะมีสมุนโจรรวมกันไม่ต่ำกว่า 100 ถึง 200 คน เทียบกับชุมโจรอื่นในยุคนั้น มีโจรเพียง10 กว่าคนเท่านั้น ชุมโจรเสือฝ้ายตกเป็นข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ในสมัยนั้นอยู่บ่อยครั้ง วันจบชีวิตเสือฝ้าย พระอาจารย์ที่กลุ่มโจรทั่วสุพรรณนับถือและเคารพอย่างยิ่งนั้น คือหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม รวมถึงเป็นพระอาจารย์ของขุนพันธ์เคยทำนายวันสุดท้ายของเสือฝ้าย หัวหน้ากลุ่มโจรเชิ้ตดำไว้ว่า ให้ระวังตำรวจชื่อว่ายอดยิ่ง เป็นที่น่าแปลกในปีพ.ศ. 2489 เสือฝ้ายได้ช่วยเหลือทางการในการปราบชุมโจรอื่นๆ และเข้ามามอบตัวในที่สุด แต่แล้วในระหว่างทางที่เสือฝ้ายถูกควบคุมตัวไปกรุงเทพ จะเกิดเหตุอะไรขึ้นไม่ทราบ เสือฝ้ายได้ถูกนายร้อยตำรวจเอกยอดยิ่ง สุวรรณคร ควบคุมตัวทำวิสามัญฆาตกรรม ที่บ้านบางกระโพน ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง